สวัสดีจ้า พบกับไทบ้านบันเทิงโชว์ บางวันเลาะ บางวันก็ไม่เลาะ วันนี้ไทบ้านก็จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศช่วงฤดูแล้ง จะพาชมใบไม้เปลี่ยนสีในชนบท
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศช่วงนี้ก็จะร้อนนิดนึงนะพี่น้อง ช่วง หน้าแล้งแบบนี้เนาะ ใบไม้ก็จะเปลี่ยน ผลัดใบกันออก แล้วก็สิโป่งใหม่นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ป่า ก็จะพากันแข่งกันออกดอก หอมอบอวลไปทั่วโดยเฉพาะศรีสะเกษบ้านค่อย กลิ่นดอกลำดวนก็จะหอมหอม ด้านนี้เราก็จะพาชม ยางพารา ปลูกไก่ห้วยนะพี่น้องเต็มเลยจ้า สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ช่วงนี้ก็จะผลิใบ แล้วก็จะออกดอกออกใบใหม่ แล้วก็จะเป็นใบสี ออกสีแดงสีชมพูเลยพี่น้องเอ้ยเต็มต้นเลยค่ะ และช่วงนี้เราก็จะขับรถมอเตอร์ไซค์ชมวิวสองข้างทางไปเรื่อยๆเลยจ้า
สวัสดีค่ะ
สังเกตเบิ่งว่าแถวๆนี้จะไม่มีรถสวนไปเลยนะพี่น้อง ต่างคนเขาก็อยู่บ้านใครบ้านมันนะเนาะ ตื่นแต่เช้าจ้า สายๆมาก็นอนเวรละ 10 โมง 11 โมงอะไรเงี้ย นี่ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยพี่น้องเอ๋ย ด้านนี้ก็จะทางไปสำนักสงฆ์จ้าอยู่ในป่าเก็บเห็ด ด้านซ้ายมือ อันนี้ก็จะเป็นต้นฝ้ายสีทองจ้า ร่วงนี้หล่นเต็มไปหมดเลยพี่น้อง บรรยากาศหน้าแล้งมันก็จะดู ไม่ค่อยเขียวขจีเหมือนหน้าฝนนะพี่น้องเนาะมันก็เป็นเสน่ห์ของบ้านเราจ้ะ กลิ่นดอกไม้ป่านี่จะอบอวลไปเลยนะคะกลางวันเนี่ย ดูสองฝั่งพี่น้องเห็นไหมคะเหมือนต่างประเทศเลยอะ ใบไม้เปลี่ยนสีจ้า มนต์เสน่ห์ นี่อีกแล้วจ้าฝั่งซ้ายมือ สวยงามมาก ขับมอเตอร์ไซค์ไปก็ระวังเหยียบขี้ควายด้วยค่ะ <laughs> แถวนี้เขาจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเยอะพี่น้อง แต่ก่อนมันก็จะเป็นทางเกวียนจ้ะ พ่อแม่พี่น้องแต่ก่อน โอ้นี่ด้านนี้ก็จะเป็นปาล์มน้ำมันพี่น้องเห็นไหมคะเต็มเลย เรียงกันอับสาบอยู่เลยจ้า ปาล์ม ปาล์มปาล์มปาล์ม ยาวไปยาวไป โอ้ยเห็นแล้วก็มีความสุขมากจ้า ยืนถ่ายรูปยืนเช็คอินแถวๆนี้แหละ ที่เขาซื้อกาแฟ ดูดไปด้วยจ้า นี่ตามด้วย ยางพาราเปลี่ยนสีผัดใบพี่น้อง สวยมาก ยาวไปยาวไปจ้า ช่วงนี้ดอกพยอมก็เริ่มแล้วนะคะ ดอกพยอมดอกตะแบง ดอกสะแบงบ้านนา ส่งกลิ่นหอมอบอวลตลบอบอวลไปเลยจ้า มีนาก็ ดอกลำดวนบานจ้ะ อันนี้ทางโค้งแล้วชะลอนิดนึงเดี๋ยวล้นจ้าเดี๋ยวล้นจ้า เดี๋ยวพุ่งไปข้างหน้าพี่น้องนี่ขี้ควายค่ะเหยียบควายค่ะ <laughs> คุณยายก็ปั่นจักรยานไปค่ะไปทุ่งนาค่ะ เอาแล้วพี่น้อง สิ้นสุด หมู่บ้านหนึ่งสู่อีกหมู่บ้านหนึ่งละ ทีนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมไทบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะวันไหนเลาะก็จะลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า แล้วพบพ้อกันใหม่เด้อคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย